ไปเนาะเลี้ยงหุ้ยเตรียมต้นเยอะ
เออแต่ใส่มันเบิดแล้ว
ผมจะ ผมอยู่นอนผมก็จอดได้เศร้าเศร้าโอ้ย
มันอยู่ใกล้บ้านปานนี้คันมันมาเสียบนี่มันเบิดแล้วแม่นบ่
สวัสดีครับ
เอาจูใจคอสุกสิบ่คนใส่คนกิน
เสี่ยโอ๋ดั้มซิ่งพาเลาะพี่น้อง
เอาโอ้ยก็บ่ว่าจังไดเนาะ
เออ
ใจคอหมดเลย
ไปอยู่เนาะพลผล
เวลาฝน
ใจคอเนาะ
อ่า
จำไว้เด้อนะเสี่ยโอ๋ยำเมาลองอยู่เด้อเพลงนี้
หน่อยมากขึ้นอย่างนี้นะ
นี่แหละก็ย้อนเพิ่นนั่นได้เป็นลำไส้นี่ก็เพิ่นนั่นร้องเพลงกันหลายลมก่อนท้องคือจัง
เพิ่นเห็นไหมเขา
โอ
อึ้ง
สองคน้
ยก็บอกโพดดอก
แทนสองคนกับคู่เคยเพิ่นน่ะได้ได้
พี่น้อง
จะได้โทรมาบอกว่าหนูบ่ออกเนาะ
พักแล้วครับ ทีมงานเสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะมื้อนี้แล่นดินกันครับพี่น้อง
กำลังสิยิงหนูวุดพาขึ้นนก
เดี๋ยว เอาหมู่บ้านกินกับพวก
เลี้ยง
จอดแล้วครับ
ไอ้แม่นเลย
เลี้ยงเลี้ยง
เอาไฟก็ติดแล้วพุ่นนะ
กำลังสิยิงหนูเนาะได้ยินเสียงเพลงหนูเข้าหัวอลอด
เอาติดก็ติดเครื่องเดียวสั้น
ขาดเครื่องนึงเนาะ
เนาะโอ้
ฮะ
หลอดมันขาดเครื่องนึง
เอาก็ติดเครื่องเดียวไฟตายแล้ว ไฟติดเครื่องเดียวเนาะ
เอาคือท่านเหมือนมันคือติดไว้แต่
เฮ้ยติดเต็มมันละ
งั้นบ่มันบังแต่
มันเอียงเนาะ
โอ้มันเอียง
มันหลายสั้น
บอมันมันเอียงฟังฟังพุ่น
เอาหันมาใส่ไฟมันจะฟ้ามันติด
ฮะอันนี้ไฟไฟยังไงอีก
อ๋อมันมืดแล้วเนาะ
โอ้ทานรีโมทมีอยู่เนาะแต่ว่าผู้ใดเอาอัน
เออ
ทานใส่กับทานใส่มันก็สิกดปิดได้นะ
เนี่ยอยู่ปิดใส่ในระเบียบปิดได้เลยเนี่ย
มันที่ประหยัดไฟได้หลายเขาจะเปิดย้ำเขา
เอาผู้ใดดังไฟก็ดังกี่ไรดังบ่ติดนะ
โอ้ยก็น้ำหดสอกสองรอบแล้วเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใช่ไหม เฮ้ย นั่นไม่แห้งเออมา
วุดวุดเจ้าทานไปใส่รีโมทเนี่ย
เลิกเป็นตีนแล้ว
กันดีจีกันดีจีเขาเนี่ยนี่มุกมาหลดเด้อ
งัดเอา
เฮ้ยเพิ่มมาใส่หลายๆ
ตอน
มันสินเนี่ยมันเด็กๆมามันมี
เออเออเออเอาไป
ฝืนใส่ดิ
มาดิเอาอันนั้นหน่อยเดี๋ยวต้องตัวใส่
โอ้ก็ใส่โลใส่เป็นทาน
เออแต่ว่าตัวชุดนี้ได้เป็นท่านดีอ่ะเนี่ย
แล้วบัดนี้รอบเด็กมันบ่มีเดี๋ยว
บ่อึด
แม่นอยู่
ไอ้อย่างเงี้ยได้ราคา
บ่ แม่งบ่
รอบดึกมีคนมานั่งฝิงไฟป่ะล่ะ
ฮะ
รอบดึกมีคนมานั่งฝิงไฟป่ะ
เอ
อ้วน้นะ
ยบ่นี่ปานนั้น
กันได้บ่วะ
ก็มีผู้เดียวนั่นละ
โอ้ยผมแห้ง ผมแห้งไปเล่ากองเขาอยู่พุ่นผู้เดียว ผมไม่ได้ตื่นได้หรอ
เนี่ย ตามจริง
เขาบ่ได้มาเขาบ่ได้มาลบหลู่เพิ่นเนาะเขาก็มาให้ไกลงานเขาบอกเพิ่นอยู่
มันนี่บ่นี่ ตามจริงนี่ซ้ำนี่ปิดไว้ก่อนบ่ต้องเปิดนะ
ไปนอนเฮียนไปนอนเฮียนบักซี่เดือซุ้มมันซุ้มไตหนูก็โอ้บ่เป็นไตหนูซุ้มมันนั่นยิงนกก็ยิงแต่อยู่รอรถเทรลเลอร์เนี่ย <laughs> มื้อนั้น
มันมีอั่น
นี่แหละแต่ พอยศได้
ทานอยู่ขั้นขาว
พอยศได้จัด
แต่ว่าโยนโยนถิ่มหมดแล้ว
ได้จัดนี่
ทาน มันมอนั่นมันมอนั่น
มันไปยิงเงิน ไปยิงนกยิงหนูใกล้ๆเลาะรถขายจ้อยตะกี้พอยศเอาปืนซองปืนซองยิงขาบเลยเหรอ
เพิ่นโดนกับ เพิ่นโดนกับหมาเพิ่นโดนกับหมาเนาะบักฮาหมู่ผมแล้วคิดว่า
บักข้าหมูผม
บักเอียงว่าชื่อมัน
กูสิรู้นะมึงหรือ
แต่แต่ว่ามืออื่นไม่โคแล้วอันบอลสบายเล่นบ่ไม่ได้เติมไม่ได้เติมจากคันนอกรถอยู่นี่
ไม่เติม
ให้ยี่ดอกเพราะว่าเติมสี่พันพอเรียงดินลอยก็รถมันตักสบายอยู่แล้ว
แต่ดินมันบ่แข็งพร้อมนะ ดินตักไง
อืมนี่มันตักง่ายมันไม่ได้แก่นได้หยังเนาะ
มันเป็นดินดินทรายหน้าดินทราย
เอาให้ตักมาหินในลายเขาก็สาดลงไปสาดลงไปให้เพื่อนไว้
ข้างล่างมัน
เออ
หน้าดินนะ
วุฒ
ข้างล่างมันเป็นดินดำด้วยนะดินดำๆด้วยนะ
เอาทางไหนก็เป็นหินสิ
ขับตัวไปกับ
ใต้สั้นหินลงไปนะ
ตะคอนไอ้เบิ้งอันเหล็กแส้ดำมันนำในเด้ออันเห็นบ่
บ่เอา หินหินเหลือน้อยเดียวนะ
ไอ้ไอ้ที่มันบอกที่ว่าไม่หักขาน่ะไม่ไผ่หักขาน่ะ
วนไม่หักขาติ
เออ
มันอยู่ใส่ล่ะมันเอาลงไปน้ำหรือ
เออน่าสิแม่นอยู่พุ่นแหละเพราะว่าอยู่บ้านน่ะผมหาแล้วมือมือที่ง่ายรถออกมา
โอ้ยอันเสียมมันนะ
เสียมแซ่น่ะ
อืม
อันนั้นเป็นเสียมเลยนะอันเป็นเสียมเลย
เออเสียมโค้งน่ะ
เออ
อืมนั่นล่ะมันมีมีแต่อันนี้
อันนี้เสียอันนี้เสียมแช่เนี่ย
ได้ล่ะกับข้าวเฮาโอ้ย มาม่านี่บ่
ปลาแก้ม
อื ม
ปลากระป๋องนี้เด้อปลากระป๋องนี้ป๋องหนึงเด้อปลากระป๋องยังป๋องหนึง
เอาบ่ไว้ทากินข้าวหรือ
โอ้ยกับเขาวสิอ้อมหนูยังวะ
เอาอันนั้นนี่อยู่ในไข่ดิเนี่ย
สิอ้อมหนูก็ยังวะ
เออเนี่ยมีเนี่ย
เนี่ยว่าเธอปิ้งสิ้นกินกับเขา
โอ้เต
อืมเออรอบดึกเนี้ยเห็นว่าเลยเอ้า
เนี่ยมันปิ้งสิ้น
บอก
สิ้นว่าจะกินกินเขา
โอ้ยคิดพ่อคิดพ่อรอบดึกเด้ว่ะมือแม่นตลาด
เอามา
โอ้เสียวไปไว้ไหนบูดเรื่องอย่างฉันเลยมันยับดึกเอาแต่เรายกมอไปให้ยังมือเศร้าจนว่าเป็นใคร
เน่าเลย เมื่อเอามือขึ้นนี่ตีสี่เขาลุกขึ้นมากินข้าว
โอ้
เอานอนน้ำหมูบ่วุดมือเนี่ย
บัวครับ
เบ้ย
โอ้ตอบยังเดียวเลย
คิดแหน่
บ่คิด
คิดจักหน่อยแหน่
คิดอีกหน่อยเนี่ยเมื่อกี้
อันนั้น
อันจังสีของใครได้ติ
อืมบ่คิดบ่หยังเลยเนาะถามปั๊บตอบปุ๊บบ่มันแหม
บัวครับติ
ตอบยังทันที่ไหนเลยดิฉับพลัน
โอ้กับแก้มบ่นั่น
กับแก้มครับ
มามา
ต้นดี
อื้อคือบ่ลวกตำเอาวะเล็บ
ต้มบักเตียงครับ
โอ้ลวกตำมัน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 เฮ็ดแซ่บซั่นแหล้วลวกตำ
โอ้ผมก็เฮ็ดแซ่บกันละไม่เฮ็ดดุจุเจ้า
เอามันเครื่องครบอยู่เหลืออยู่นี่ก็ได้
เจ้าอีไสไม่อยากเฮ็ดดุ
ครับเพื่อครับผมเดียว
อืมเอาตัวเลย
น้ำยังไหลอยู่ติ
โอ้ยเราพ่อนะลูกพี่
นั่นเนี่ย
แม่น
นั่นนี่เสียงน้ำ
แม่นแม่นน้ำไหลอยู่
โอ้ย เสียงคนจุดอ้อย
บ่นี่ยังน้ำอะไร
เสียง
เออเสียง
บ้า
จุดอ้อย
จุดเสียงจุดอ้อยเลย
อะไรเสียงรถ
โอ้ย
เสียงรถตะคอน
เออพี่น้อง
โอ้ยโซน้ำไหลรุ่นนี้เลย
เออเสียงรถมาเตี่ย
ยังยางรถตะคอนเนี่ย
ปัดตัวก็จำได้เลยเนี่ย
โอ้
เสียจำ
ดังดีขนาดนั้นปะ
จำฮอดอะ
จำว่าเสียงยางรถได้บ่ธรรมดาแล้วสัน
ยางกระทบหินเลย เป็นไปแล้วลูกพี่
เมนูแรงพี่น้อง ทีมงานเสี่ยโอดำสิ่งพารอครับลมมาม่า
อนาถา
<laughs> อนาถาโอ้บาปเนาะ
อันนี้อันนี้เนี่ยแซ่บแก้มเราไปแล้วเด้
อนาถาวะนี่แหม แล้วเดี๋ยวเสียบแก้มเราหมดแล้ว
ลูกพี่
นั่น
กูสิกินมาม่าตัว
โอ้แม่นี่เดียวของแท้ปะ
บัดบัดนี้บัดกินเบิดแล้วบัดนี้กลับบ้านกันเด้อ
อันเสียบ่ยังวะ
บ่ละ
เสียงยางรถตะคอนยังวะ
น้องป๊าดตัว
ของแท้เนาะดังดีเดียวจำว่าเสียงยางได้เนาะ
ก็าทหูนี่สุดยอดดิดิ
โอ้ผมเงืดกันแล้วเว้ยวันนี้เนี่ยป้า
บ้านใดเอาดังฟังเสียง
เขาเอิ้นประสาทหูประสาทหู
โอ้ผมเงืดจ่ออะลูกพี่โอ้เงืดแล้ววันนี้เนี่ย
ของแท้เนาะ
ไม่เป็นใจแล้วจำตัวนี้เอาลูกพี่
ดังดีอีหลีว่าก่อน
เบิดซุมมันรอบดึกไม่ได้กินดอก
แต่ที่จะว่าเออ
มันบุดลิ้นน่ะ
คือหูดีแท้
เฮ้ยอีพ่ออีพ่อมาอีกขวดใหญ่อยู่
อันนั้นบุดลิ้นมันมีจง บ่มี
เสียงไปก่อน
เอาเอาหนูเนาะ
มีเท่านั้นแหละโอ้ยดังไฟบ่ติดวะนี่ไหม
ไอ้กระหดน้ำมันสองรอบแล้วเนาะ
มันซูมข้างใต้มันซูม
อืม
นี่ขอนั่นก็ใส่รถเนาะ
ได้นะเนาะ
เอาใส่รถนั่นน่ะเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ตีไอ้มันอันนี้ก่อน
สิหาทานมาอันใส่นั่นกดปิดไว้อยู่บ่ได้เปิดยามมื้อคืน
เนี่ยมันนั่นนี่
อันนั้นเปิดช่วงดึกโอ้ได้มันได้โดนอยู่นั่นทำซาดไฟเต็มที่อะ
แม่
บ่มีบ่มีฟื้นเลยลูกพี่เดี๋ยวต้นนี่มันขึ้นใหญ่ขนาดไหนมั่งลงไหม
มันเสียวลงอยู่
อืม
เรื่องงานก่อน
โอ้งามผักแล้วเนาะ
มันเสียวลงอยู่
ไผเสียลงอ่ะ
บุกตุง
เนี่ย
อืมมันจะตัด ตัดไปขายสองต้นนี่
โอ้โอ้ได้หลายบาทอยู่แล้วโอ้
ต้นต้นกระเดาสองต้นมันบอกเอาลงอยู่เลย
เออ มันจะตัดไปขายที่กันตัด
มันใหญ่โพดเขาบเอกดอก
ฮะ
บูมันไง
มันใหญ่เกินเขาบเอก
พาอันพาเครื่องนี้ใช่ไหม
อยู่ค่ะ
ไม่กระดาษตัวกระดาษด้วยนะ
เออลงกระดาษละมันใหญ่โพดมันบ่เอา
โอ้ยมันขายอย่างนู้นนี่
อ้าวนี่กินเป็นตาแซ่บใช่ปะกวบกลับกวบกลับกวบกลับ
เอาไปเสียงขึ้นมึง
วะรถ
อืดแห้งจังอีก
พ่อ
ยังอืด <laughs> ยังอืดตัวเก้าอีก
พ่อเราเมดพ่อ
ไปตดไปตดใส่เมียมันเนี่ย
เราเมดเหรอ
เออ
ในห้องอ่ะ
เรียบร้อย
เอ้ย
ถือให้อีก
เขาตีนตามออกจากห้อง
ไอ้พัวไอ้พัว
อ่ะติดแล้วอากาศเย็นๆพี่น้อง
เอามันก็มาดูเถอะ
มาเจ้ายกไป
ร่องหันเมีย
โอ้
อากาศเย็นๆ ลมเบาๆ
ให้พ่อ
ให้พ่อก็ได้
เย็นหนาวๆ
กูดา
เอา
นี่
คือดีแท้บัน
คือสิสิได้กินคนหนูแล้วสินะ
ฮอดมือ
เริ่มเข้าค่ายลูกเสือแล้ว
เนี่ยบ่อยากกันหรอ
อ่าบรรยากาศยามมื้อแลงครับผมกับทีมงานเสี่ยโอ๋
อย่า
ดั้มซิ่งพาเลาะครับผม
กินคักไว้
พาพี่น้อง
เอาแก่
มาเบิ่งทีมงานสุ่มหัวกันปะก๊อกปะแก๊กจังสี่แหละ
อยากพ่อลูกใช่หรอ
มื้อแลง
เอาจะกินโคโนปะเนี่ย
เนาะสำหรับที่นี้ฝากไปสักนี้ก่อนครับผม
พ่อกินโคโนน้ำปะเนี่ย บักตุงไปเอาหนู
บ่
สวัสดีคร
อยู่ห่วยั
บ เมนูแรงขวาหนูวะสัน
ในตู้เย็นมันสองตัว
ออมหนูออมหนู
สองหรือสาม
สองอยู่นี่ตัวหนึงดิ
จานออดไม่ยืนอยู่ไกลหมู่เนี่ย
ใครอ่ะ